เวอร์จิล ออร์ติซต้องการไฟต์ใหญ่ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นเวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์แชมป์เฉพาะกาล ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทได้ออกมาเปิดเผยถึงจารอนบูธเอนนิสนักชกที่เพิ่งสละแชมป์จากรุ่นเวลเทอร์เวทเพื่อเลื่อนขึ้นมาชกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทนั้น ทางออร์ติซเขาได้กล่าวว่า ผมคิดว่าไฟต์กับบูธคือไฟต์ที่ต้องเกิดขึ้น ไฟต์กับบาคาม ผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่หวังว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ไฟต์เหล่านี้เป็นไฟต์ที่ยอดเยี่ยม ที่แฟนๆอยากเห็น และผมก็เช่นกัน เวอร์จิล ออร์ติซเขาไม่ได้ชกตั้งแต่ชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือทาง อิสราเอลมาดริมอฟ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ชัยชนะในครั้งนั้น เป็นชัยชนะครั้งที่ สี่ ของเขาในรอบ สิบสาม เดือน ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ ในการชกติดต่อกัน เขาได้ชกกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างเซอร์ฮีโบฮาชุก และทางอิสราเอลมาดริมอฟมาแล้ว ตอนนี้เขาตั้งเป้าไปที่ไฟท์ที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งรวมถึงไฟท์ระหว่างจารอนบูธเอนนิสและทางบาคามมูตาซาลิเยฟ เจ้าของแชมป์ ไอ บี เอฟ ในรุ่นเดียวกัน ซึ่งออร์ติสเขาได้กล่าวอีกว่า ผมคิดว่าไฟท์เหล่านั้นคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น ผมต้องการทั้งสองไฟต์ ผมได้บอกกับทางเตอร์กี้อาราซิสแล้วว่า ผมต้องการทั้งสองไฟต์สำหรับทางเวอร์จิล ออร์ติส จูเนียร์เขามีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ออร์ติสมาจากรัฐเท็กซัส ถูกกระตุ้นและถูกตั้งคำถามว่าทำไมเขาจึงต้องชกกับทางบูธเอนนิสนักชกไร้พ่ายเจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบสี่ ครั้ง ชนะน็อก สามสิบ ครั้ง และทางเอนนิสเขาก็มีอายุ ยี่สิบแปด ปี ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเทียบเท่ากับทางเวอร์จิล ออร์ติส จูเนียร์ทั้งคู่ถูกตั้งคำถามอย่างหนักในฐานะสองนักชกดาวรุ่งพุ่งแรงนั่นเอง